สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับคอมเมนต์แฟนบอลอื่นๆ หรือแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้แฟนบอลอาเซียนไม่ได้ทำมานานแล้วก็ว่าจะล้มเลิกทำแล้วก็กลับมาทำใหม่นะครับ ก็ว่าจะมี คอมเมนต์ ชาวต่างชาติเวียดนามคนไหนบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกเลยครับ คอมเมนต์ที่ 1 ฮองอัญญาลายในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแข็งแกร่งมาก หูนตวนและเถียนหลิง คือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแมตช์นี้ คอมเมนต์คนต่อมา โค้ชซิโก้เป็นผู้แกะสลักทีมฟุตบอลเวียดนามตั้งแต่ อดีตจนปัจจุบัน คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ แมตช์นี้คือ เอลกลาซิโก้อย่างแท้จริง ซิโก้เคยบอกไว้ว่าผู้เล่น 10 คนของ เขาสามารถทำประตูได้ และ การที่ชวนเจืองยิงได้ 1 ลูกจาก 25 เมตร มันก็พิสูจน์ว่าซิโก้ได้พา ไปอีก ระดับหนึ่งแล้ว แฟนบอลคนต่อมาการเล่นมันเหมือนกับของทีมชาติไทยที่มีความจัดจ้าน ต่อบอลสั้นและทำให้คู่ต่อสู้นั้น อึดอัด แฟนบอลคนต่อมาสู้ๆต่อไปทีม คอมเมนต์ต่อมาเกียรติศักดิ์ช่างเป็นดั่งหมาป่าเฒ่าเขาได้ทำการ อัปเกรด เด็กหนุ่มผู้ไร้เดียงสา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ